สวัสดีครับ ตอนนี้กับเซิร์ฟ FinserZ นะครับผมเซิร์ฟเนี่ยเราก็มากันรอบ2แล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะส่วนใครที่ตามผมมาเล่นนะครับก็สามารถเข้ากลุ่มแล้วก็ไปโพสต์กันได้นะได้รับเป็น 52 เซตด้วยกันนะครับ ส่วนโปรโมชั่นเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับก็เริ่มต้นที่เซต50นะไปจนถึงเซต300 ด้วยกันเลยนะครับส่วนตัวละครก็จะมีตัว 300 นะครับในโปรโมชั่นนะ ในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวสั่งทำนะครับเติม 300 บาทนะไม่ปรับสถานะนะครับผมความสามารถเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเท่าตัว 300 หรือเปล่าครับแค่ไม่ปรับสถานะนะประมาณนี้ ในส่วนของไอเทม craft นะครับก็สามารถ craft ได้เหมือนกันนะใช้5เซตกับ10เซตนะครับจะมี2เซตด้วยกันเนาะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปล่าสตรีมเมอร์กันเลยนะครับไป
อีก้า
เรา รีวิวเป็น50ก่อนก็ได้นะครับตอนนี้
ไอ้นั้นอยู่นี่หาโมงหนึ่งรวบ
ครับ
เฮ้ย
มาพี่แข็งใจไว้
มา สวยสวย มาเข้าเพื่อนแตกทุกเม็ด
เอ้าหายไปไหนแล้ววะ
กูโดนพี่กูโดน
ไม่เป็นไรเพื่อน50มืดครับ ครับ ครับ ครับ
ยังมาทุกทาง
อาจจะปวดหัวหน่อยนะครับ
ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
ผมก็ปวดนะ แตก พวกเซตเก่าเนี่ยเล่นได้หมดเลยนะครับ
อันนะเจ็บอันนะเจ็บ
เก็บดิ ครับมา
ไอ้มินมืดไอ้มินตาย
แตก 50
ยิงเอ็กยิงเอ็ก
อย่ายิงเยอะไม่
ยิงอันนะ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 
ครับ
อ้าว
ครับ
ว้า เฮ้ย
เนี่ยฮึบเฮ้ยฮึบ
มึงเอาตัวที่พี่มันมาแล้วไม่หยุดเลย
สวยครับ เราได้ตี2คน เอ้า4ตัว แตก50หัวไส้เหรอ
เพื่อนต้องเอาตัวเดียวกันมาเพื่อน
อ๋อเนี่ยหัว50
เอามาแป๊กเอามาให้กูใส่มั้งให้กูใส่มั้ง
อ้าวชินี่หลับไปแล้ว แตกสวยระเบิด เก็บไปเพื่อน มาดิ
มาแล้วพี่กูมาแล้ว
สวยอยู่ไหนอะ อุ้ยปืนอะไรไม่รู้
ก็จะไล่ยิงเขากลับ
เป็นอะไรวะ เฮ้ยเสร็จแล้ววะเพื่อน150
โหลใครไม่มีตี้บ้างเดี๋ยวตี้ไป
เออ
ตีมาใหม่ตีมาใหม่เมื่อกี้เสียงบักเสียงบัก
150 ตบนะครับเดี๋ยวเราเล่น300แม่งเลยนะจบไป
เฮ้ยใครเล่น150 บาท
เดี๋ยวขอสักนิดนึงนะครับ5
เกินไปหรือเปล่า
เปิดเลยเปิดเลย
4
ไอ้เหี้ยเซ็ตกูระเบิดเลยแต่เอ้ยไม่มีเซ็ตเลย
3 2 1 0เดี๋ยวเราเล่นไป300เลยนะครับ
เนี่ยเก็บของ
ไหนๆก็
เหี้ย
เรารันมาหลายนาทีแล้วนะ ซื้อนี้ก็เอ้าไม่มี
โอ้แม่งเขาเยอะเกิน
เสียดายว่ะไม่มีกล้องนะครับ
มันก็เยอะเกินไปว่ะน้องบอกเลย
แทงให้พี่กูแทงให้ ตายยังพี่
ไม่ตาย แตก150
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
จิ้ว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 50แตก ตบเหรอตบเหรอ ตบก็โดนตบก็โดน
ไอ้300
ตบก็โดน
บริการเก็บบริการเก็บ
สวยครับสวยเก็บไป ก็เสีย50ได้150นะครับ ไป เหมือนมีคนยิงแถวนี้
มาแล้วพี่มาแล้ว
สวยสวยสวย เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนระวังขับมาระวังขับมา กูเนี่ยต้องระวัง
ปืนที่อะไรอย่างแรง
เกือบ
เดี๋ยวเพื่อน
ตายเลย
ตายอ้าว
กูยิงใครดิเนี่ยไอ้เหี้ยล็อกไม่ถูก
เดี๋ยวมาแบ่งพี่เซนหนึ่ง
โอเค พวกสตรีมเมอร์น่าจะมี300เหมือนกันนะครับ
ใครไม่มีตี้บอกใครไม่มีตี้บอก
ก็แต่ผมชอบเซตนี้ว่ะเท่ว่ะ
นี่ ชนะรีบเปิดเฮ้ยทำไมรีบเล่นจัดโอ้โหอย่างนี้ผมก็ตายดิใครจะไปสู้ไหว เบาๆค่อยๆไล่เส้นหน่อยครับพี่ผมตายจริงนะเนี่ยมาที่ผมแตกนะ
แตก 150 แตก50
อ้าวแรงเหลือเกิน
แตก50ที่ไหนวะ50แตกกระจุย
ขอให้แตกรัว
สวยเพื่อน
150กูแตก
เราอาจจะต้องโซโล่หรือเปล่านะครับ
เฮ้ยมันแรงจังวะ
เรา 3 คนแล้ว
ตีกูโคตรตึงเลยบอกแค่นั้นน่ะน้อง
น่าจะเยอะนะ
50ละไม่ 50ละ
ตีกูโคตรแบกหัวตีกูโคตรแบก
ตีพูดแบก เฮ้ย เอ๊รู้เรื่องอ่ะไปตรงนู้นอ่ะ
เฮ้ย300 300
ไหน300เพื่อน แต่ให้มัน50ไม่เหรอ จัดมันเลย จัดมันเลย เอ้าค้างก็ตายดิอย่างงี้
โคตรคมเลยพี่ อ่ะพี่อ่ะเอาใช่ปะ
เลยครับ
เลขเก้าพี่
ใช่ปะเอาใช่ปะเมื่อกี้นายยิงได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ให้เพื่อนไปเลยนะครับ
พี่คือเลขเก้าเลขเก้าพี่
เอาปะเอาปะ
เอาเลยครับสุดหล่อ
300หายไปไหนแล้ว
เฮ้ยตกไอ้เหี้ย
พี่เกอร์ผมเลขเก้าพี่
อ่ะ
เฮ้ยกูปรับไมค์ไม่ได้ยินเสียงว่ะ
เออ
เพื่อนจะตีใหม่นะผมไปปรับไมค์แป๊บนึง
เดี๋ยวเราไปคืนเขาดีไหม
เอ้ยเล่นไงไหวอะครับนี่ต้อง
ไม่ได้ยินเสียง
เออเล่น150พอไอ้เหี้ย
ได้ได้ได้เปลี่ยนไปหนึ่ง เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น 110นะครับ
ไม่ไหวอะคือคมแน่ประเด็นอะ แต่คือคมไม่เท่าผมหรอก
อุ้ย
ยอดครับ150นั่นแหละไหวไหวไปเว้ย
อุ้ย 110โคตรเท่ คนไป300
เว้ย ชอบเสียงปืน110ว่ะ เสียงมันโคตรลั่น
แต่ ครับ ไม่ต้องช่วยผม
มาพี่
มาสวนด้วยเพื่อน เฮ้ยเขาได้300นะครับ
300นี่ป่ะ
ฮัลโหลเพื่อนตีมาใหม่เพื่อนตีมาใหม่หน่อย
เอ่อมาที่เพื่อนก่อนนะครับ
เลขเก้าพี่ผมตามพี่มาแล้วนะ
ตีเลขเก้าเลยเลขเก้าอ่ะไอ้เลขเก้าตีเลขเก้าหน่อย
เฮ้ย คืออะไรวะ
เฮ้ยมันจะเยอะไปดิเองจะออกไปตีกัน2คนปะล่ะ
ไม่ตีไปคนเดียวเพราะไอ้นี่เขาตามผมมาเล่นไง
ไม่มันจะงั้นเองไปตีกัน2คนได้เดี๋ยวผมเตะให้
โอเค
ที่มันจะเยอะเกินนะครับต้องขอโทษด้วยนะ
ตายแอนมิน
เฮ้ยเฮ้ย
หัวดิ้นเลยอ่ะพูด
เฮ้ย เฮ้ยแต่ผมชอบเสียงปืนว่ะ เฮ้ย
ตีไหนพี่
ไปบังพี่เอาตีไป
อะไรนะ
ขึ้นไป112ตัวโอ้
แตกทุกเม็ด
ผมไม่มีเซตว่ะ มีแต่300อะไรไม่รู้
ครับ นี่ไงมือสั่นเนาะ เก็บของก่อนนะครับสุดรอ แต่เอ้าทุกเม็ด เอ้ามันไม่เก็บ110งงเลย ไม่หนีไปไหน
เดี๋ยวรันอยู่ได้อิ่มอยู่ อ้าว
โอ
เริ่มแรก้อ่ะ
แต่เราได้110 เพื่อนนะครับ
ได้อยู่ได้อยู่ นะเก็บหมด ผมได้หมด
มาเพื่อน
บ่นอะไรวะ
ฮะ
สวย
ใครพูดอะไรวะเมื่อกี้
Thank you พี่
สนุกทุกรอบเลยนะครับเซิร์ฟนี้ที่ผมมา
นี่ปั๊มยาไม่ติดเค
ไม่เป็นไรเพื่อน เหมือนตอนโปรแจกก็สนุกนะครับ
ร้อยสิบต้องบวกกันหน่อยวะ
ได้วัดอะได้มันอะ
เฮ้ย
ตอนนี้โอ้โหผมชอบเสียงปืน150มาก โคตรมัน
จีจีจีรับจี้รับจี้
ไปไหนแล้ววะ
พี่กินเยอะจังวะ
ไม่มีพี่ไม่มี ไม่มี
โอ้ ตายดิอย่างเงี้ย ตายอาสนะยิงได้ อย่าเพิ่งหิวของนะครับ อย่าเพิ่งหิวของอย่าเพิ่งหิวของ สวยสวย แต่ทุกเมตรโอ้โห โคตรคมอาสนะบวกใครวะเนี่ย X นะครับบวก X นะ อันนี้ก็คมเหมือนกันนะเพื่อนเราแค่เพื่อนปั๊มยาไม่ติดเฉยๆอย่างมันน่ะโอ้ย
เก็บของมาด้วยนะพี่
เอาเลยครับสุดหล่อ ทำไมกูต้องสุดหล่อวะเฮียกูเหมือนเกย์เลยว่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับเราห้ามบูลลี่นะครับ เขาจะเป็นเกย์หรือเขาจะเป็นกระเทยหรือเขาจะเป็นทอมนะครับ มันยุคอะไรแล้วนะครับห้ามบูลลี่ เอ้า สวยเพื่อนผมเก็บให้ เก็บเก็บเก็บ เก็บเพื่อน สวยไม่มีใครเอาลงนะครับที่เรา แต่ชนะยิงได้
เก็บเลยพี่เก็บเลย
นะครับ ปืนนี่ไหนวะ เนี่ยปืน อุ้ยเขาเล่นอะไรวะ เขาเล่น300นะ
300ตึกใหญ่
ได้เลย300เนี่ยชอบ
โดบโดบ
ชอบมาก300แต่ระบบสวยมากเลยนะ ระบบเนี่ย มันตู้ดึงตู้ดึง แบบเอฟเฟกต์อะไรต่างๆไม่ lag เลยนะครับ
เราดูข้างบนกันดีกว่า
ผมโพสต์บอกแล้ว
โอ้ยเจ็บอยู่นะ
ไอ้ไม่นี่
พลาดแล้วพลาดแล้ว
เดี๋ยวพี่ให้110เซนหนึ่งพี่มีอยู่เซน
เจ็บอยู่เลย ข้างหลังยิงนะเพื่อนระวังด้วย
อ๋อ
สวย X สวยมาก
สุน้ำมึงจะเล่น300ทำไมอ่ะ
ก็เขาเล่น300
กูไม่ไหว
วิ่งดิวิ่งดิรออะไรอ่ะ
อ่ะยืนวัดเลย ไปต่อไปต่อ เขาเลิกเล่น300ยังไงเดี๋ยวผมจะได้เลิกเล่นนะ แต่ เหมือนเขาจะไม่ได้เล่น300แล้วนะครับเราไปเล่น150เหมือนเดิมนะ ว่า110ประมาณไว300มันจิ้วจิ้วจิ้วผมไม่ชอบอ่ะ110นี่แม่งสุดยอดแล้ว ชอบเสียงปืนนะแม่งเหมือนปืนกลอะ ตึ๊ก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  แตก <laughs> มาดิไอ้กูแม่งโคตรโหดเลย เฮ้ย มาดิ เฮ้ย
เข้ามาดิครับแน่จริงก็เข้ามาดิน้อง
เฮ้ยเอาว่ะ
กลัวเหรอวะ
จริงออกมาดิ
ไปไหนแล้ววะ
ออกกูก็โดนยับเลยดิ เข้ามาดิเฮ้ยเข้ามาเลย
ออก
เฮ้ยเฮ้ย
กลัวอะไรไง
มาเลยออกมาเลยกูไปเฮ้ย
เฮ้ยถึกจังวะ
น้อง
โดดไปไหนแล้ววะ
ลงมาน้องลงมาน้องลงมาลงมาลงมา
เออไม่ไหวนะครับ
ข้างบนข้างบนข้างบน
สวยแล้วพี่
300
จะผ่าน
ตาย
แม่งโลบักใส่กู
แม่งไต่กับเอ้ยแม่งไต่จาก 110 เยอะเลยนะ
โลบักอะไรครับ เมื่อกี้วิ่งติดโลนะ
เดี๋ยวเราต้อง
เฮ้ยหลัง
เล่น300บ้างแล้วแหละ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เว้ยเอาใหม่เว้ย
ไปแล้ว
เฮ้ยคืออะไร 300เหรอ
ได้มันได้มันเซิร์ฟนี้แม่งโคตรมันอ่ะ
ถอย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 
แบบผมชอบมากเลยเซิร์ฟอื่นถ้าผมแบบ
โทษพี่แม่งไม่ตาย
ไปแนวลากหัวเงี้ยมันเล่นยากนะครับผมเล่นไม่เป็นนะ
เฮ้ยอย่าไปอย่าไป
เซิร์ฟนี้ผมได้หมดเลยว่ะ
โดดโดดโดด
โดดโดดโดด
ไปน้องขึ้นเลยน้องขึ้นเลย
ไปไปไป
ตายตายอย่างนี้ตายนะ
วัดได้วัดอะได้วัดแน่ๆอะ นี่นัว
น้องเมื่อกี้มึงโลบักใส่กูใช่ป่าวะ
ได้นัวได้ตึงได้นัวได้ตึง
สะพานกูหนีดีกว่าเพื่อน
เก็บไปเพื่อนเอ้ากูหัว
หลังพี่
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
แตก300แตก
ไม่ถอยไม่ไหวโดดโดดโดด มึงโดดลงมาที่พันน่ะ
ได้หัวพี่ได้หัว
ได้ปืนปะ
ไม่ได้อะ เดี๋ยวไปดู
นึงเดี๋ยวไปเก็บปืนนะครับ ไม่สนใจเราไม่สนใจเราไปเก็บปืนนะครับ
พันหลัง
ตาย
300แตกไปดิ แบบให้ทุกเมตร โอเค นะครับ ได้แล้วได้แล้วต่อนะครับโคตรมันเซิร์ฟนี้
300เต็มเลย 300 แตกแล้ว
มันจริง ร้อยแตกแล้วเหรอ
300หลังจากพี่
มาดิ 110สวย วัดไปเพื่อน ลองเพื่อน2ตัว เฮ้ย มืด
โอ้
แตกดิพี่
เออ เตกเลย ไม่ถึง10วิ ไม่เงย เดี๋ยวเราต้องให้เพื่อนเล่น300ด้วยนะครับ เรา300ให้เพื่อนเล่นดีกว่านะ งั้นเราอาจจะโดนแบบเมื่อกี้นะ
ขึ้นดิ
ผมเผลอไปวัดตายเลย
แอดมินแอดมินอิ่มแอดมินอิ่มแอดมินอิ่ม
เดี๋ยว300ให้เพื่อนเล่นเซตหนึ่ง
ช่วยหน่อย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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยห้องบักอะไรเนี่ย
ครับเพราะเราจะไม่แตกแล้ว เพื่อนเพื่อนลงมา เอ็ก เอ็ก ลงมา ลงมา เรา300ให้เพื่อนเล่นนะครับ
เก็บได้ครบเซตเลยเหรอพี่
เอ้า เอ็งเล่นเลย ครบเซตเลยฮะ
ใช่ใช่
สวย ไป เราจะได้เซตเรานะครับ
ไอ้สัตว์เอ้ยห้องมันมีกำแพงล่องหน
มันจะได้ไม่ขาดทุน ไปไปไป
เฮ้ยเหี้ยแม่งวิ่งเข้าไม่ได้น่ะงงเลย
กูตายเลย
ไป
300กูกินเลย
ยังพี่
50ไม่ต้องเก็บแล้วเฮีย
แค่300 เพื่อนแม่งระเบิดอ่ะ
เราต้นคลิปกูแบบเก็บไม่พัก
แม่งกูเจอกำแพงล่องหนไปกูตายเลย
อุ้ยแต่ชอบอ่ะปืนแม่ง จิ้ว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 แต่ผมก็ยังชอบปืน150อยู่นี่นะ
ไม่มีสโคปขายเหรอเซิร์ฟ
เออ มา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 
300 300 300
แตก300แตก300เยอะแล้ว จิ้ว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 แตกกันเนี่ย ได้300แล้วครับ เราไปเก็บก่อนนะ
โหลเพื่อนใครมีตัวหัว300ป้าขอเนี่ยดิ
แตก300แตก แตก300แตก
เอ้ย300แตกยังไง
โอ้ระเบิด ชิวๆนะครับ ลากทุกเมตร เข้าโซนนะ
ถามว่าแต่เป็นว่าเล่นเลยอะ
เอ้ยธรรมดา
ว้าว
เมื่อก่อนผมลากหัวไม่เป็นเลยนะ ใครดูช่องผมจะรู้นะ อาซึนะลากหัวเท่ากับตัวฟรีอ่ะ ผมบอกให้ แต่ตอนนี้ก็พอเล่นได้นะครับ เหมือน300จะมี อ๋อก็ชิวดิ ลองตายนะเพื่อน สวยสวย เราต้อง
แอดของผมให้แค่เซต50ของเซตน่ะ
โอ้โหแม่งกระจายไปว่ะ ลองนะเพื่อน
ไปตายพี่
ผมก็จะตายเหมือนกัน
เติมนี้ใครคมสุดครับเนี่ย
ให้มันยิงกูวะ เพื่อนโดนเพื่อนโดน อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อมืดมืดไปหมด มาดิ ไปเพื่อนเพื่อนตามดีจัด มาดิวัดเปล่า วัดเปล่า วัดเปล่าเพื่อนวัดเปล่า ที่นี่ทุกเม็ด เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ชั้นบน เพื่อนต้องโดดลงมาแต่กูโดดแล้วกดผิด โดดเพื่อนโดด เกือบตาย เอ้า เพื่อนกู เพื่อนสวยไอ้ชิ้นนี่ไอ้ชิ้นนี่ไม่เป็นมิตรไอ้ชิ้นนี่ไม่เป็นมิตร ดึงวางใส่กูไหมเนี่ย ก็เล่นมุมซีเลยกูครับ ไปมาเพื่อน
หลัง
เพื่อน ทุกเม็ดเลย แตกสวย ผมได้ตัวหัว สวยลากทุกเม็ดอ่ะผมว่าให้ทุกเม็ด ตึ๊ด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 เก็บเก็บ
เก็บก่อนพี่นะแปลรูปเลย
สวย ตามไหมตามไหม ตามมาเถอะโหอย่างมันน่ะเซิร์ฟเนี้ยโคตรมัน เจ้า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 อะ มันจะอยู่ข้างบนนะครับ ตายนี่ แตก300โอ้โหเก็บได้หมดเลยชนะโคตรโหด เรื่องการเก็บของอะ ตายสวยเพื่อน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์นะว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนะครับคลิปนี้ก็สนุกมากนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
แต่เพื่อนกูไม่โดดตามกูไปกูไม่อยู่ข้างบนช่วยกู
บ๊ายบาย